สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องหวยดีพารวยนะคะ วันนี้ก็นำแนวทางนะคะ ตัวเลขเด่นนะคะที่ยายแลได้วงกลมไว้ให้นะคะท่านผู้ชม ทั้งชุดสองตัวและสามตัวนะคะ พร้อมโชว์ลอตเตอรี่ที่ยายแลได้ไปจัดซื้อมานะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ตัวที่ยายแลเน้นก็จะวงกลมไว้นะคะท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกตุลาคม และชุดสามตัวก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะวงไว้ให้นะคะ วงกลมตัวสีแดงๆนะคะท่านผู้ชม ก็ทางช่องขอขอบคุณข้อมูล เลขเด็ดเลขดีจากยายแลนะคะที่แบ่งปันนะคะแบ่งปันให้หลายๆท่านนะคะได้โชคลาภมา สองสามงวดติดต่อกันเลยนะคะท่านผู้ชม ก็ไปชมตัวเลขกันเลยค่ะและลอตเตอรี่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ หวยดีพารวยด้วยนะคะท่านผู้ชมจะได้ถูกหวยรวยๆไปด้วยกันนะคะ